ถักเปียผมให้ลูกสาวก่อนพี่น้อง
ให้มันมากับลูกสาวไป
คุณมานาเป็นหวัด คุณมานาไม่หายสักทีเป็นหวัดนี่มันเป็นมันสิเศร้าง่ายเด้อพี่น้อง เป็นเดือนเดือนพอได้ ถักเปียก่อน อาบน้ำแล้ว เพราะเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้ชิม
แม่ว่าใส่นี่คือบ่
ผักมีวิตามิน
หัวของแม่พอยึดผมเลยแบบหมด
ขาดว่าจ้ะ
น้องมันในเมืองหมานลูกเจ้า
ไป
พี่น้องว่าเห็นเนาะ มักเงียนมึงผู้นั้นผู้นี้ เอฟ ซี มันก็บอกมามันก็ว่า อย่าให้น้องดูมือถือนะถ้าน้องดูแล้วถ้าเวลาน้องไม่ได้ดูนะ น้องก็จะวิ่งวนพ่อวนแม่ พวกเขาเป็นสมาธิสั้น อันที่ว่ากะ กะเรื่องทั้งบางมือเลยพี่น้อง
ไม่ได้ปานนั่นดอก
มันก็บ่ได้ขนาดนั้นเด้ กะกะแต่ว่าคันว่าบ่วนน่ะกะกะวนอยู่ก็ยอมรับอยู่ กะเป็นสมาธิสั้นอยู่ล่ะแต่ มันก็บ่ถึงกับย่างหมดมือนะก็แล้วแต่จังหวะเขาอยากย่างเขาก็ย่าง
โลกเป็นบ้า
อืม เนี่ยคือยังสิเขาก็ยังนั่งให้แม่เฮ็ดนะ แต่ว่าก็อย่าไปเปรียบเทียบกับเด็กปกติ ถ้าเด็กปกติเขาก็สื่อสารได้เข้าใจความหมาย แบบว่าเออไปซื้อนี่ให้แม่หน่อยไปจับอันนี้ให้แม่หน่อยไปเอามาให้หน่อย คือเด็กปกติเขาเฮ็ดได้แต่น้องมาน่าเนี่ยแบบ ก็ยังกระขั้นในขนาดนั้นนะที่ว่าการรู้แต่ว่าอันนั้นสีแดงอ่าไปเอาให้หน่อยนะครับพอรู้ อันนี้บอกเป็นซื้อเป็นด้ามเป็นว่ากันสื่อสารกันขั้นในขนาดนั้น แต่เขาก็มีการพัฒนาดีเขาเข้าหลายอยู่ การไปพบปะคุณครูพบปะหมู่นำกันเนี่ยมันก็สอนให้เขาได้ อยู่ตรงไหนเขาก็เรียนรู้ตรงนั้นน่ะพี่น้องความหมายที่ว่าที่เรามันละเอียดคลิปว่าบ่ไปโรงเรียนพิเศษนะ คือว่าคุณครูเนี่ยบ่ให้ไปบ่แม่นว่าผู้ข่อยบ่เอาไปเด้ต้องเข้าใจเด้อ คุณครูเขาย้านน้องมะนาวไปเลียนแบบพฤติกรรมของเด็กน้อย ที่เขาเป็นหนักกว่าลูกข่อยว่าซั่นซะอันนี้เว้าความจริง มันก็มีทั้งเป็นหนักเป็นเบาเป็นกลาง แต่คันมาหน้าไปอยู่นำซุ่มเป็นหนักเนี่ยมันก็สิเลียนแบบพฤติกรรมกัน คุณครูมันมองเห็นว่าน้องมะนาวสามารถไปต่อได้เพิ่นก็เลยว่า จั่งซั้นก็ไปเรียนเด็กน้อยปกติถึงบ่ทันเขาก็ น้องเขาก็จะเรียนพฤติกรรมคนที่แบบ ที่เอาเปรียบเทียบแบบใดล่ะ ก็คือจั่งว่าเราคบหมู่ดีเราก็ได้ดี คบหมู่ชั่วเราได้ชั่วนะคันยกตัวอย่างเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้เว้าว่าลูกมันชั่วเด้อต้องเข้าใจเขาแค่เปรียบเทียบยกให้ฟังซื่อๆบ่ได้ว่าเด็กน้อยชั่วเด้อไปใส่ร้ายข้อยอีกแล้วว่า มึงไปว่าลูกเขาชั่วติว่าสิว่าบ่แม่นเขายกตัวอย่างว่าเข้าเมืองหลิวต้องหลิวตาตามมาเอาง่ายๆซะแม่นบ่ถูกบ่ คบเพื่อนดีได้ดีคบเพื่อนชั่วได้ชั่วเนาะคันเปรียบเทียบเนาะแต่บ่ได้ว่าลูกผู้อื่นชั่วเด้ต้องเข้าใจนะ
ฟังเด้อนางสิพาฟังทางนี้
<laughs> เอาเพียงแต่ว่าลูกคนอื่นชั่วเสียเสียวไปเว้าอีกแล้วเนาะบ่แม่นความหมายข่อยคือว่าจังไดล่ะข่อยบ่จักสิอธิบายแบบใดล่ะ แบบว่าคบกับผู้ใดเขาก็เลียนแบบพฤติกรรมแบบนั้นน่ะนะพี่น้อง
ให้คือกัน
คันไปอยู่กับเด็กน้อยที่เป็นนักกลัว เขาเห็นบูบูแบ๊แบ๊ขึ้นน้องม่อนมาล่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดนำแม่นบ่แม่ ถ้าเขา ยกขายกแข้งเพิ่นก็สิเฮ็ดนำจังซี่นะความหมายนะ
เดี๋ยวดูสิ ดูสิดูสิเอาไปไม่หมดเลยดูสิ
ถ้าอยู่กับเด็กน้อยปกติเขาพาเฮ็ดเพิ่นก็สิเฮ็ดตาม้เขา
โอ ยตายแล้วนะเอ้ย เสร็จแล้วนะหันหลังลุกขึ้นมานั่ง อ่ะโก้ย
เราเปรียบเทียบให้ให้เปรียบเทียบให้มองเห็นภาพนะน่าลูกเนาะ
สาวผมเปีย
สวยจังเลย
ไม่รู้สิ
ว่าบ่เข้าใจความหมายว่าผู้ให้ว่าขี้เหร่ก็บ่ได้ชอบเลยล่ะกับผู้ให้ไหว้ คันว่าสวยก็มา
โทรศัพท์สีเหลืองตาเตะ
ตาแตกไหมไม่ให้ดู
อืมเพื่อ
อ่าคันว่าตาแตกแล้วก็ยากเลย
ไหนไหนดูตาให้แม่หน่อย อันนี้แม่เจ็บตาเจ็บตาเป่าให้หน่อย
เป่าเป่าเป่า อ่า คือรู้เรียงขนาดพี่น้อง
เป่า
อ่า
เจ็บตา
เป่าให้พ่อด้วย อืมเนี่ยเอาเนี่ยเอาขี้ฟันไหมดมเป็นไง
อืมเขาแปรงฟันแล้ว
เอาพี่น้องรู้เรื่องกันหมด
ปากหอมแล้วนะแปรงฟันละ
เลยเลยเลย นั่นเห็นว่าเรียนแบบพฤติกรรมเห็นว่าอันพ่อเห็นเขาไปเห็นนำ
สวยจังเลยไหนดูสิมายืนนี่มายืนนี่ วันนี้มาชุดสีเทานะวันนี้ อ่าติโต
สวยจังเลยนุ่งเกงในหรือเปล่า
โอ้ ก็นุ่งมาสิ
เพราะว่าใส่กางเกงแบบนี้มันรัดรูปนะ
ต้องนุ่งมะนาเขามีกางเกงในแม่ไม่เคยอันนี้หรอกกางเกงในเป็นโหลๆเลยของมะนานะ โละไปแล้วโหลหนึ่ง
โอ้มีแต่ของโหลๆ ไม่มีของดีเลย
ไม่มี
โอ้
เป็นโหลโหล
โอ้เป็นกิโล
เป็นโหล
โอ้เป็นโลคือสิบสองตัว
อืม
เออ นึกว่ามีแต่ของโหลๆ
กะ กะบโลปะไดกะ เท่าไหร่วะ หกหกตัวมันตกอยู่เท่าไหร่วะ ตกอยู่สองร้อย
เสื้อซับนะ
เอาแล้วแต่เขามีนมมีนมสิบเอ็ดสิบสองปีก็ใส่ได้แล้ว
อ๋อ
จำน้องลุงอะได้ใส่ขนาด
ไม่ใช่เสื้อสวัสดีครับพี่น้อง อาบน้ำมาทาแป้งพี่น้อง โอบแป้งเอาหน้าดำอะไรก็ได้ หน้าดำก็อบแป้งเอา โอบไหมล่ะว่ามันอบ โอบแป้งนี่ก็คือทาแป้งได้หลายบ้านอีสานเอาเอิญโอบแป้งนะพี่น้องเนาะ เอาก็จะไม่คลิปนี้ที่น้องมนต์เราเฮ็ดข้าวไว้ครับน้องมาหน้าให้มันจบพี่น้อง คติมาตอบความรู้สึกนึกคิดบ่าวเพชร น้องมนต์เราเฮ็ดคลิปไว้กับน้องมาหน้าเนาะแต่มันขั้นในจบคลิป ขอก็เลยจะไม่เฮ็ดให้มันจบ
เราคอนเสิร์ต
คำถาม มันเป็นคำถามยอดฮิตของบ่าวเพชรเด้อพี่น้อง ถามเขามาได้บ้านสี่ปีได้หรือมั้งสามสี่ปี ตั้งแต่ว่ามีดราม่ามาเนี่ยก็ถามมาโดยตลอดคอยก็ตอบมาโดยตลอด คำถามล่าสุดมาอีกขอกันที่ตอบอีกนะพี่น้อง ถามจริงอะบ่าวเพชรตอบจริงนะ ถามจริงๆจากความรู้สึกนึกคิดของบ่าวเพชรเลยนะ ว่าภูมิใจมากไหมที่ได้มีเมียแบบนี้แบบนั้นพี่น้อง คอยสิบอกยังไงดีล่ะพี่น้อง คอยก็คิดว่าเอาให้คอยตอบเจ้าซะก่อนนะว่าเจ้าถามข่อยมาแบบนี้ เจ้าต้องการจุดประสงค์หยังข่อยบ่รู้เนาะ เจ้าต้องการแบบใดเจ้าต้องการให้ข่อยป้าน้องมนต์บ่ ต้องการให้ข่อยหย่าห่างกับน้องมนต์บ่ มันก็สำหรับข่อยนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเพราะข่อยเป็นคน ถ้าได้อยู่นำไผแล้วข่อยก็ถิ่มคนบ่เป็น แต่ว่าน้องมนต์นี่ถิ่มข่อยบ่ถิ่มข่อยก็เรื่องของเขาอันนั้นเนาะแต่สำหรับบ่าวเพชรผู้ชายคนนี้ข่อยถิ่มคนบ่เป็น ผู้ใดเข้ามาในชีวิตข่อยคือว่า เราข่อยคิดว่าได้ฮักแล้วได้อยู่ร่วมกันแล้วนี่ก็ เพราะว่าไผก็ตามเนาะพี่น้องเนาะในโลกนี้ว่าเป็นเพื่อนฝูงมิตรสหาย ข่อยถิ่มคนบ่เป็นเด้อพี่น้องมีแต่คนถิ่มข่อยเนาะ สำหรับข่อยความรู้สึกข่อยต่อน้องมนต์นี่มันก็ตอบได้เลยว่า ภูมิใจ สำหรับเมียข่อยคนนี้ข่อยภูมิใจนะ แต่เจ้าสิมองเลาแบบใดในความรู้สึกของเจ้าข่อยบ่รู้ แต่คันเจ้าอยากรู้ความรู้สึกของข่อยก็คือว่า ถ้าข่อยบ่ฮักผู้หญิงคนนี้นะ ข่อยก็คือสิบ่มีลูกนำเขาดอกเนาะ ว่าการมีลูกคนหนึ่งมันบ่แม่นว่าสิเลี้ยงมื้อสองมื้อแล้วก็ ใหญ่โลดเนาะ ก็รู้รู้อยู่ว่า ชีวิตคนเรากว่าสิอุ้มท้อง กว่าสิคลอดออกมา กว่าสิเลี้ยงมา ถึงเขาสิ เป็นจั่งใดก็แล้วแต่แต่ โอ้ยขอโทษเหลี่ยมอันนี้เด้อพี่น้องเนาะเขาเปิดพัดลมเนาะมันนั่น ผ้าม่านมันเปิดออกเปิดเข้ามันเลยเหลี่ยมเนาะ อืม เอาทางนี้ก็ได้โอ้เห็นคือเก่าแล้วเนาะเออเอาเอาเอาหัวข่อยบังเอา เออ แล้วมันมืดได้บัดนี้ล่ะข่อยบัดนี้ ก็เป็นว่าข่อยครับ ก็ฮักผู้หญิงคนนี้แหละก็จั่งได้ตัดสินใจเอากันเด้อพี่น้อง ตอบหลายๆคนเลยที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ มันเป็นหน้าดำวูบออกวูบเข้าแน่นเป็นน้ำแสงนะพี่น้องนะ ก็ข่อยกับน้องมนต์มันก็ มันก็หลายเรื่องก็ว่ามักแบบหนุ่มสาวเนาะ มันก็ทั้งความผูกพันอยู่นำกันมาข้อสำคัญก็คือมีลูกนี่ล่ะ แต่ว่าก็มีโสกันอยู่เดะบ่แม่นว่า บ่แม่นมีบ่โสกันเดะ ลิ้นกับฟันพี่น้องแต่ว่าข่อยก็เล็กๆน้อยๆเราก็ต้องยอมกันไปเนาะ ถ้าน้องมนต์ขึ้นแรงข่อยก็เงียบ ถ้าข่อยขึ้นแรง เลาบ่เงียบใส่ข่อยจักเที่ยดอกก็ข่อยเงียบคือเก่า <laughs> พี่น้อง เอาเป็นว่า ลื่นกันนะพี่น้องเอ้ย มันได้อยู่นำกันแล้วข่อยก็บ่แม่นคนสิไปรอเลือกได้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าปะหย่าร้างกันอีหลี ข่อยก็คือสิเป็นโลโลเลเลเลยจักสิไปในทิศทางใดก็สิบ่รู้จักเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็สิคิดฮอดลูก เพราะว่าสัญชาตญาณส่วนมากคันปะหย่าร้างกันเนี่ย เขาเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเขาก็ต้องอยากอยู่นำแม่แม่นบ่ล่ะ สิมาอยู่นำพ่อนี่ก็ก็ก็สิยากเนาะเขาเป็นเด็กน้อยผู้หญิงแต่ในกรณีน้องมนต์เราเป็นคนลาวนำเหตุผลนี่เขาต้องคิดหลายๆเดะ ถ้าเกิดว่าลูกข่อยไปอยู่กับน้องมนต์อยู่ลาวเนี่ยก็การใช้ชีวิตเขาก็สิ ขาดหายสิ่งที่เขาเป็นไทยพี่น้องเอ้ย ว่าเขาก็เป็นคนไทยนำเด้ ก็อยากให้เขาได้มีสิทธิ์ทางไทยนำทางลาวเนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อเขาให้เขาเกิดมาแล้วก็ เพื่อลูกอะพี่น้องเอาง่ายๆ ก็ญ้อนความรักกันล่ะอยู่นำกัน ความรู้สึกนึกคิดอยากรู้ว่าภูมิใจบ่ภูมิใจ ข่อยมีมื้อนี้ได้ก็ญ้อนน้องมนต์น้องมนต์มีมื้อนี้ได้ก็ญ้อนข่อย ต่างคนต่างสร้างมานำกันเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ